ไอ้สันขวาน โอ้โหเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลผมเป็นสมาชิกเสร็จแล้วมึงก็ไปหาแดกตามผับตามเธคทองหล่อมึงมันรุ่นตกยุคแล้วมึงมันรุ่นก่อนมึงควรที่จะไปอยู่ตามภาษาของมึง
มึงด่าอะไรก็เข้าตัวพวกมึงแล้ว
มึงเนี่ยนะควรจะไปอยู่ตามภาษามึงไปลงหม้อซะไปลงหม้อแล้วก็ถ่วงน้ำ
ใจเย็นๆกันได้นะครับ อาจจะ ขอว่าอย่าเพิ่งมีอะไรกันนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งมีอะไรกัน
ไม่บอกนี่โอ้โหเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลผมเป็นสมาชิกเสร็จแล้วมึงก็ไปหาแดกตามผับตามเธคทองหล่อนะ เดี๋ยวไปถามแต้มดูดิว่าพฤติการเป็นยังไง
โอ้แล้วไอ้โอ้มึงจะไปเอ่ยชื่อพวกนั้นเลยมันมีราคาโชว์ไม่ได้เสกสวัสดิ์เสก
มึงมีราคาด้วยเหรอมึงมีราคา
หรอกผม
โอ้มึงมีราคาด้วยเหรอ
กูไม่ต้องมีราคาหรอกกูก็อยู่ทุกวันนี้ได้นะ
ขวาน
เบื้องต้นอย่างนี้ได้ไหมครับเบื้องต้นขอว่าขอแยกย้ายกันก่อนแล้วกันได้ไหมครับแยกย้ายกันหน่อยนะ
ไอ้สันขวาน มึงมันรุ่นตกยุคแล้วมึงมันรุ่นก่อนมึงควรที่จะไปอยู่ตามภาษาของมึง
มึงด่าอะไรก็เข้าตัวมึงหมดอ่ะ
ไม่เอาหน้า
ทุกอย่างที่มึงด่าเขาก็คือมึงทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เอาหน้าสันขวานพอแล้วนะไม่เอาหน้าให้เขาดำเนินการไปเขาเป็นพรรครุ่นใหม่เขาเบื่อมึงเต็มทนมึงมา
มึงปากแจ๋วไปเถอะมึงปากแจ๋วไป แล้วนะเข้าใจ
ไปใจเย็นๆกันก่อนแล้วกันนะครับใจเย็นๆกันก่อน
นะแล้วผมไม่มีผมมามีนักเลงอะไรที่ไหนผมมาก็สนุกสนานเฮฮาทุกคนมัน นี่มันมีแต่ความปลื้มปิตินะทุกคนว่ามันไม่น่าจะสำเร็จได้ถึง มันเกินกว่าที่คาดหวังกันไว้ถูกไหม ผมก็มาอยู่กันทุกคนที่นี่แล้วผมไปยุ่งวุ่นวายข้างบนไหมผมเคยไหม ไปถามผมเคยไหมผมไม่ไปผมมีแต่ว่าให้ผมมาอยู่ตรงนี้นะผมมาอยู่ตรงนี้ถ้าคิดว่ารังเกียจผมกางเต็นท์อยู่ข้างหน้าก็ได้เพื่ออะไรล่ะก็มันเดี๋ยวมันจะมีตัวแบบนี้มา กับ ทุกท่าน
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวใจเย็นๆกันก่อนแล้วกันนะใจเย็นๆกันก่อนนะครับ
นะ คุณโรม นะ
ใจเย็นๆกันก่อนนะ
มึงเนี่ยนะควรจะไปอยู่ตามภาษามึงไปลงหม้อซะไปลงหม้อแล้วก็ถ่วงน้ำคนอย่างมึงเนี่ยไม่มีประโยชน์
พี่เดี๋ยวแยกกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมัน
แล้ว
นะมึงเอาลูกน้องไอ้พุงโตเนี่ยไปได้เลยนะไปหาแดกแถวทองหล่อ
ไปเลยนะ เอา ผมอยู่ได้
ไปตามหน้าบ่อนนะโถ่เอ้ยอย่ามาชี้เลยเดี๋ยวมึงจะโดนไอ้ห่า
นะแต่ว่า อยู่นี่นะแต่มันบุกรุกเข้าใจไหมมันบุกรุกอะไร
มึงจะโดนมึงไม่เด็กไอ้สัตว์เขาเล่นทีเผลอไอ้ นะมึงอย่ามาเล่นทีเผลอดิมึงลูกผู้ชายดิมึงมาเอาตัวตัวกูไหมมึงเอาลูกพี่มึงมาเลยนะ
ร้านจอดรถ
แล้วขึ้นรถหนี